สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหุ้นนะคะ ก็จะมีหุ้นไทย จีน ฮั่งเส็ง แล้วก็นิเคนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 5 นะคะ ก็มาสรุปวันที่ 4 กันก่อนเนาะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ชมเพื่อความสนุก ชมเพื่อความลุ้น ชมอย่างมีสตินะคะ ก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ มาสรุปวันที่ 4 กันก่อนนะคะ ในงวดวันที่ 4 นะคะสำหรับนิเคอินะคะ นิเคอิ ก็ ให้เช้ากับบ่ายนะคะ ถ้าเช้ามาก็ไม่ต้องตามบ่ายก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ใครจะชอบไม่ชอบนะคะ ใครจะตามหรือไม่ตามก็ได้นะคะ ถ้าเช้ามาแล้วก็ไม่ต้องตามก็ได้นะคะ หรือว่าใครยังชอบอยู่ก็สามารถตามได้นะคะ เพราะว่าตัวเด่นก็มีทั้งสองตัวนะคะ บางทีก็มาแล้วมาอีกนะคะ สำหรับ เด่นเมื่อวันที่ 4 นะคะ ให้เด่นที่ 5 กับ 6 นะคะ มาดูรอบเช้านะคะ มา 57 กับ 26 ตัวเด่นมาทั้ง 2 ตัวนะคะ รอบเช้า รอบเช้ามาเด้งนะคะ มาตัวเจาะด้วยนะคะ มาตัวเน้นนะคะ57 ตรงๆเนาะแล้วก็ 26 ตัวกลับนะคะ ตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะ ก็มาแบบเด้งๆนะคะนิเคเมื่อวันที่ 4 นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ก็มาตามต่อในรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายยังมาตัวเก่าอยู่นะคะ แต่มาตัวกลับนะคะ 75 นะคะ 08 กับ 75 นะคะ 08 ก็หลุดไปนะคะ มา 7557 นะคะ มาตัวกลับนะคะ ก็ยังมาตัวเก่าเนาะถ้าใครยังชอบก็ยังสามารถตามได้เนาะตามตัวที่ออกตอนเช้าได้นะกันไว้ก็ดีนะคะ ตัวที่ออกรอบเช้ากันไว้ก็ดีนะคะ ถ้าใครจะตามบ่ายเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับฮั่งเส็งสำหรับนิเคนะคะ ขอโทษขออภัยสำหรับนิเคนะคะ เช้าบ่าย มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ เช้ามาเด้งๆนะคะ รอบบ่ายมา ตัวกลับนะคะ 7557 เนาะ มาต่อด้วยจีนนะคะ จีน เช้าบ่ายเหมือนกันนะคะ จีนเมื่อวันที่ 4 นะคะ ให้เด่นที่ 2 กับ 4 นะคะ ตัวเด่นมาทั้ง2ตัวนะคะแต่เสียดายมากเลยอะ มาตัว4มาตัวหน้าเนาะ2ก็เจาะไม่ได้26นะคะ แต่เจาะให้46 46นี่2อยู่นี่462โอ้ยเนาะ2มาตัวรูดนะคะ2มาตัวรูด4มาตัววิ่งนะคะ นี่เนาะ เสียดายเนาะดูดิ462 3ตัวพี่น้องจ๋า ถ้าใครเอา2กับ4แล้วลากไป2กับ4แล้วก็ลากไปจนถึง241 241ถึง เอา240ถึง249แตก3ตัวเลยเนาะถ้าลากนะคะ แต่ก็ไม่มีใครรู้นะคะว่าแนวทางจะมาตัวไหนนะคะ ก็ถ้าใครวิ่งรูดที่4ที่2นะคะก็ยินดีด้วยเนาะ วิ่งก็ได้รูดก็ได้นะคะสำหรับ4ก็วิ่งได้รอบเดียวนะคะรูดไม่ได้เนาะ4รอบเช้าก็โอเคนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ ก็ไปต่อด้วยหุ้นไทยนะคะหุ้นไทยถึงจะมาเม็ดเดียวตัวเดียวก็ยินดีด้วยนะคะมารอบเช้ารอบเปิดเช้าเลยเราไม่ต้องไปตามไกลนะคะ มาตัวเน้นให้นะคะมาตัวเจาะตัวเน้นให้นะคะ ให้เด่นที่1เม็ดเดียววิ่งรูดที่1เม็ดเดียวนะคะวิ่งได้รูดได้นะคะก็มา2 1นะคะ ก็เจาะให้1 2ตัวกลับนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ถือว่ามานะคะรอบแรกถึงจะไม่ได้ทุกรอบก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้มาแต่เช้า ก็โอเคแล้วนะคะ เราจะได้ไม่เปลืองน้ำมันนะคะ ก็มาต่อด้วยฮั่งเส็งนะคะฮั่งเส็งเนาะ ฮั่งเส็งวันนี้เป็นวันที่ ตัวเด่นหลุดกระจายเลยนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้กระจายจริงๆตัวเด่น ให้44ออก55ดูสิ ดูที่แนวทางมา7997 7997อยู่นี่แหละแล้วก็73ก็สำหรับฮั่งเส็งหลุดเช้าบ่ายเลยนะคะตัวเด่นไม่มาเลยนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่4ที่5เนาะวันที่5นะคะ วันที่5นะคะสำหรับ อยู่ใกล้ๆแล้วเนาะให้ฮั่งเส็งไปก่อนเลยนะคะฮั่งเส็งหลุดเนาะให้ฮั่งเส็งไปก่อนเลยฮั่งเส็งวันที่5นะคะเดือน8ปี64นะคะให้เด่นที่3กับ4นะคะวิ่งรูดที่3กับ4นะคะ ใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะจ๊ะวิ่งได้รูดได้นะคะเจาะก็เจาะให้3 4เลยนะคะตัวเด่น แล้วก็37 31 32 39 33นะคะ45 49 46 48 44นะคะ ตัวที่เน้นก็เน้นให้ตัวเด่นนะคะ34 43 31 32 39 33 45 49 46 44นะคะสำหรับฮั่งเส็งนะคะ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะแคปไว้จดไว้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นนิเคนะคะ อันนี้ อยู่ใกล้ๆกันแล้ว ก็เลยให้ฮั่งเส็งไปก่อนเลยนะคะต่อไปก็จะเป็นนิเคนะคะ นิเคก็จะให้เด่นที่2กับ6นะคะวิ่งรูดที่2กับ6นะคะ ก็ตัวเจาะก็เจาะให้26เลยนะคะ26นี่มาบ่อยนะคะการไว้ก็ดีนะคะ26มาเกือบทุกวันมาทุกวันเลยช่วงนี้ วนไปวนมาอยู่ตรงนี้แหละเนาะ26 28 24 20 21 22นะคะแล้วก็67 68 65 61แล้วก็66นะคะตัวที่เน้นก็จะเน้นให้ตัวเด่นเลยนะคะ26 62นะคะ แล้วก็28 24 21 22นะคะ67 68 66นะคะตัวที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะคะก็ไม่ได้เจาะให้เยอะนะคะ พอๆกับรูดตัวหนึ่งนะคะที่เจาะให้นะคะก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งบนเด้งล่างนะคะถ้าวันไหนเราโชคดีเนาะ สำหรับ2ตัวเด่นเราสามารถที่ มีสิทธิ์ลุ้นบนล่างเลยนะคะสำหรับ2ตัวเด่นเนาะอย่างเมื่อวันที่4ก็รอบเช้าเด้งบนเด้งล่างก็ถือว่าโชคดีกับทุกท่านนะคะที่ มีโชคมีลาภกันนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ยังพลาดก็รอลุ้นต่อในงวดที่5นะคะก็ขอให้ มีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นจีนนะคะ นิเคก็แคปไว้จดไว้นะคะ อ้าว เป็นไทยซะงั้นเนาะไทยก็ไทย ไทยนะคะหุ้นไทยช่อง9ทุกรอบนะคะลุ้นทุกรอบขอให้มารอบเช้ารอบเปิดก็โอเคเนาะ ก็ให้เด่น1เม็ดเดียวนะคะเด่น7วิ่งรูด7นะคะก็เจาะ ก็รูดเลยนะคะตัวที่เน้นเจาะให้ก็จะมี70 72 74นะคะ75 76 77นะคะ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะแคปไว้จดไว้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นจีนนะคะ จีนก็จะให้เด่นที่0กับ7นะคะ0กับ7เมื่อวานมา70ก็ไม่แน่อาจจะมา07ก็ได้นะคะ ก็เด่น0ก็จะเจาะให้07เลยนะคะ ก็เจาะให้07 09 01 08 03 00นะคะ แล้วก็75 79 73 72 77นะคะตัวที่เน้นก็เน้นให้7007เลยนะคะ ก็09 01 08 03นะคะ00ก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะคะ กันเบิ้ลนะคะ แล้วก็75 73 77นะคะกวดตัวที่เน้นนะคะ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ